Harrington Jacket จากสนามกอล์ฟสู่สไตล์อมตะของผู้ชาย เสื้อที่เจมส์ดีนใส่ เอลวิสก็ใส่ สตีฟแม็กควีนก็ใส่ แม้แต่สันติแซ่ลีจากสงครามส่งด่วนก็ยังใส่ โดยในปี 1931 แบรนด์เกรนเฟลจากอังกฤษ สร้างเสื้อที่มีชื่อเรียกว่า Golf Jacket โดยใช้ผ้า Grenfell Cloth ที่กันฝนได้ดี พร้อมออกแบบให้มีซิปปิดตรงกลาง มีแขนและเอวจำด้วยยางยืด กับคอเสื้อตั้งสูงที่สามารถกลัดกระดุมปิดเพื่อกันลมได้กลายเป็นเสื้อสำหรับเอาไว้สวมใส่ในสนามกอล์ฟเพื่อผู้ชายที่อยากออกรอบ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแบรนด์บาราคูต้าก็ตัว G9 Jacket สำหรับผู้ชายสายกอล์ฟเช่นกัน มีการเพิ่มรายละเอียดซับในลายตารางทาทันด้านในของตัวเสื้อ กลายเป็นสไตล์เฉพาะของแจ็คเก็ตประเภทนี้ในเวลาต่อมาเลยทีเดียว กาลเวลาผ่านไปเสื้อกอล์ฟแจ็คเก็ตออกเดินทางจากสนามกอล์ฟข้ามไปยังวงการบันเทิง เพราะตัวละครรอดนี่แฮริงตันใส่เสื้อตัวนี้แสดงในซีรีส์ Peyton Place จนทำให้เราเรียกกันติดปากว่า Harrington Jacket เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีดาราดังอย่างเจมส์ดีนใส่แสดงในภาพยนตร์ Rebel Without a Cause หรือ Steve McQueen ใส่กับกางเกงชีโน่สีกากีสุดเท่ใน The Thomas Crown Affair กลายเป็นภาพจำของสไตล์สุดคูลที่ติดตัว Harrington Jacket ไปโดยปริยาย ที่แม้แต่วงการบันเทิงไทยก็หยิบเสื้อตัวนี้มาใช้งานด้วยเช่นกัน ในซีรีส์สงครามส่งด่วนบน Netflix ที่ตัวเอกอย่างสันติแซ่ลีก็ใส่เสื้อ Harrington Jacket เข้าฉากด้วย เป็นภาพติดตาของผู้ชายที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์โดยไม่จำเป็นต้องละทิ้งบุคลิกภาพที่ดี แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่า Harrington Jacket เหมาะสมกับเราหรือไม่ MenDetails แนะนำว่าคงต้องลองหามาใส่เพื่อพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วนะครับ